Bass in your face.
สวัสดีครับ เจอเจอกับผมบอยกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถ Altis เข้ามาใหม่นะครับสีขาวแบบนี้นะครับวันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยผมจะรีบมารีวิวให้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวหายากด้วยนะครับเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Sport Option นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับจดทะเบียนในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับผมใช้งานไปได้อยู่ที่ หนึ่งแสน โลนะครับกับราคาค่าตัวนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ถือว่าราคาไม่แรงนะครับกับเทียบกับตัวรุ่นนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด S Sport Option นะครับราคาจะอัพอยู่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทบวกกับตอนนี้มีแคมเปญรถโดนใจดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับตกเฉลี่ย นะครับเดือนหนึ่งผ่อนประมาณ แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะ ดอกเบี้ยโดนๆนะครับกับราคารถโดนๆแล้วก็ ตัวรถโดนๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับมาเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวด้านหน้าของเขานะครับผม ก็จะเป็นแบบกระจังหน้านะครับเป็นตัว Minor Change นะครับเป็นกระจังหน้าทรงสปอร์ตสองชั้นแบบนี้นะครับเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะดูโฉบเฉี่ยวนะครับสำหรับชุดไฟหน้านะครับ ตัว S Sport นะครับของเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นรมดำนะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับในโคมเดียวกันนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้เรียบร้อยนะครับที่เป็นเส้นแบบนี้นะครับขีดค่อนข้างจะสวยงามนะครับเวลาส่องสว่างเวลากลางวันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับมีตัวชุดไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูเท่ๆเลยนะครับผม สภาพตัวรถก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับร่องรอยริ้วรอยนะครับแทบไม่มีนะครับดูด้านหน้านะครับในส่วนของกันชนนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับคันนี้ก็ได้ไปแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับผมด้านหน้าก็มีแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับผม ส่วนตัวล้อนะครับผมจะได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นแม็ก two-tone ปัดเงานะครับอัลลอยนะขอบสิบเจ็ดนะครับผมนี่ เดี๋ยวดูปียางกันนิดนึงนะครับผม นะยางได้เป็นของ Firestone นะครับผม ยางได้ปินปี สองพันนะเดี๋ยวผมเช็คปียางให้สักครู่นะครับ อ่า ต้องขออ่าเจอแล้วนะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ว่า ตัวยางโอ้โหตัวยางไม่ต้องคุยกันนะตัวยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ดอกยางไปหมดละเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ อุตส่าห์เช็คปียางคันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยนะผมเช็คกันสดๆเร็วๆแบบนี้เลยนะครับมาดูโครงสร้างซุ้มล้อนะครับนี่ รอยซีลซิลิโคนเนี้ยเนี่ยครับเดิมๆ body เดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยสี พ่นทับแต่อย่างใดนะครับ ด้านแก้มนะครับ ขอบชิดๆแบบนี้นะครับ นี่รถไม่มีโดนมานะ นี่ ตัวเครื่องยนต์นะครับ Dual วี วี ที ไอ อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ สำหรับด้านข้างก็มีการตกแต่งสเกิร์ตนะครับผม อันนี้เป็นตัวตัวชุดแต่งเดิมๆโรงงานมาเลยแบบนี้นะ นี่ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีขีดโครเมียมตรงนี้นะครับ เล็กน้อยนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ สำหรับตัวกระจกตัวรถนะครับ ยังได้เป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ พร้อมสัญญาณการขโมยนะครับผม คันนี้มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ได้ไปนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน แล้วก็ออปชั่นจัดเต็มจากโรงงานมาเลยนะครับ ได้ไปคุ้มๆเลยนะครับ นี่ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายสวยงามแบบนี้นะครับ ไฟเบรกก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Light Guiding ด้วยนะครับ เวลาส่องสว่างกลางคืนนะครับ มันจะเป็นเส้นแบบนี้เนี่ยครับ ขีดยาวแบบนี้ ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ มีไฟทับทิมมาให้นะครับ นี่ครับ ตรงรุ่นเลยตัว S Sport นี่ตัวนี้นะครับ เป็นโลโก้สำหรับตัว S Sport เลยนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มาให้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวโลโก้ทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ครบ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ แล้วก็ตัวชุดไฟเบรกนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม นะครับ สภาพสีนะครับ ดูจากที่ อ่าที่ถ่ายมาแล้วรอบคันนะครับ แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับผม นะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับสำหรับตัวออปชันตัวนี้เป็นตัวกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาจากทางโรงงานเขาอยู่แล้วนะสำหรับตัว Altis S Sport Option นะครับ นี่ได้ออปชันเต็มๆไปนะครับ มาดูภายในนะครับโอเค ตัวล้ออะไหล่ก็ได้เป็นล้อแม็กนะครับ จะไม่ได้เป็นล้อกระทะด้วย เป็นล้อตัวเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวถุงมือเครื่องมือแม่แรงต่างๆ อยู่ครบนะครับ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมๆนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ พวกรอยพ่นสีหรือว่ามีการเอาไปทำสีต่อตัวถังมานะ นี่ มาดูด้านอ่าโครงสร้างนะครับ ว่ารถคันนี้มีโดนมาหรือเปล่านะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็ หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ นี่ฝาท้ายไม่มีร่องรอยถูกงัดแงะ หรือว่ารอยเครื่องมือช่างต่างๆ มาแกะนะครับพวกประแจต่างๆ ไม่มีร่องรอยเลย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ ก็คือตัวนี้ฝาท้ายการันตีได้ยังไม่เคยโดนถอดไปทำสีนะ นี่ฝาท้ายเดิมๆนะครับ แล้วก็สีเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเคาะดูเล็กน้อย โอเค บางๆเดิมๆโห คันนี้สวยเลยนะครับ ถ้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ บวกกับออปชั่นชุดแต่งนะครับทรงนี้นะครับ หายากนานๆมาทีนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบนะสำหรับคันนี้น่าจะอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ภายในเบาะนั่งปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ เบาะหนังนั่งสบายนะครับ นุ่มๆ ตรงสปอร์ตนะครับผม เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แน่นๆนะครับ นี่สวยๆเลยใช้งานกันต่ออีกยาวๆเลยสำหรับตัวเบาะดูแลรักษาง่ายทนทานนะครับ นะมาดูด้านนะที่แผงกั้นประตูกันก่อนนะครับมา แผงกั้นประตูนะครับ ก็มีวัสดุตรงนี้เป็น soft touch นะครับ ค่อนข้างจะดูหรูหรานะครับฝารุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่นพวก หนึ่งจุดหก จี นะครับ หรือว่าตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ กระจกของเขาก็เป็นกระจกพับไฟฟ้า แต่ว่าจะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ นะพับกระจกไฟฟ้าจากภายในนะครับผม push start มีมาให้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้ก็ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะนี่ปรับหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายก็ รับสายว่างสายแล้วก็ปรับพวกเครื่องเสียงต่างๆนะครับผม ตัวหน้าจอที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะแบบนี้นะ แล้วก็มีทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวแอร์นะครับเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ส่วนตัวเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Super ซี วี ที นะครับ แล้วก็พร้อมโหมดสปอร์ตนะครับนี่ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าตัว S Sport ก็ต้องมีโหมดสปอร์ตนะครับ วัสดุภายในของเขานะครับอ่าจะเป็นโทนสีดำนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้เวลาจอดแทบไม่ค่อยตากแดดนะ นี่ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่มีใบสคบอันนี้เป็นรถปี สิบหก นะครับ แต่ว่าจดทะเบียนนะครับ เป็นปี สิบเจ็ด นะครับผม แต่ว่าก็เป็นตัวรถโฉมปี สิบเจ็ด นะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นตัวโฉม minor change แล้วกระจังหน้าเขาจะเป็น สอง ชั้น นะครับผมเป็นทรงสปอร์ตนะครับ ด้านแก้มหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะครับ สติกเกอร์ตัวรถตัวถังนะครับ เดิมๆนะครับ หัวน็อต ตรงประตูนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับ ผมหรือว่าประแจต่างๆมาขัดนะครับ โอเค ตรงนี้ร่องรอยนิดนึงอ๋อไม่ใช่อะไรครับ ตรงนี้ขี้นกนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นกอ่าของเราอยู่ด้านบนเนี่ยถ่ายดู ด้านบนนะครับ เนี่ยครับจะมีนกคอยบินมาแล้วก็ขี้ใส่นะครับ แต่เรามี ทางทีมงานแม่บ้านครับเขาทำความสะอาดทุกวันนะครับ ไม่ต้องห่วง มาดูกันในส่วนของตัวรถกันต่อนะ นอกเรื่องไป นะครับ ในส่วนของเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ นี่ตึงๆนั่งๆนั่งไป สวยๆเลยนะครับ มี ยู เอส บี ชาร์จให้ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันสำหรับสำหรับด้านหลังนะ เพดานก็เป็นสีเบจนะครับ ภายในสี two-tone นะครับ เบาะสีดำนะครับ เพดานสีเบจนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดนะครับผม นะครับ ผิวพรรณตัวรถค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับแทบไม่ต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ เข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาดจุดหนึ่งจุดแปด ลิตร เครื่องยนต์ Dual วี ที ไอ นะครับ ตัวอึดถึกและทนของแบรนด์ Toyota อยู่แล้วนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันหยดย้อยให้เห็นนะครับ แห้งๆสะอาดแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ด้านในนะครับผมพวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานยังอยู่ครบนะครับผม มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ เริ่มตั้งแต่เบ้าโช้คนะครับ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ ยังเรียงตัวลึกๆสวยๆนะครับ หัวน็อตด้านในนะครับ รวมถึงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ผมสีเดียวตัวรถนะครับ ไม่มีร่องรอยงันแงะแกะเกาไปนะครับ ตาปั๊มโตต้ายังอยู่ชัดๆ สวยๆแบบนี้นะครับ ผม ฝากระโปรงนะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ผมยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ผมสติกเกอร์มอกแล้วก็พวกสติกเกอร์ต่างๆ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยการพ่นสีทำสีมาแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับหัวน็อตด้านแก้มฝั่งนี้รวมถึงหัวน็อตฝากระโปรงนะครับเกลี้ยงๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกาตะเข็บเม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คนะครับ ยังเรียงตัวสวยงามสวยๆแบบนี้เลย คานด้านหน้านะครับ ตรงๆไม่มีคดไม่มีงอนะครับ ปั๊ม สาม แอล เดิมๆโรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับ นะครับ ปั๊มเลขสามเนี่ยคือปั๊มเดิมๆจากทางโรงงานของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผม เนี่ยครับคานด้านหน้านะครับ ตรงๆแบบนี้เลยนะครับนะการันตีได้รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ กับไมค์กอไมค์มาแน่นอนนะครับเนี่ยครับปั๊ม สาม อาร์ นะครับ ปั๊มเดิมๆโรงงานนะครับ ซึ่งการันตีได้เป็นคานเดิมไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าการเอาไปทำตัวรถมาแต่อย่างใดนะครับ นะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับกับกับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับเป็นตัวหายากด้วย S Sport Option นะครับผม Option จะเต็มมาพร้อมชุดแต่งจัดเต็มจากโรงงานเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ไมล์เพียงแสนเดียวนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพร้อมดอกเบี้ยลดโดนใจนะครับ ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดกับดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้า นะครับ ตกปีอ่าขอว่าตกเดือนหนึ่ง แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับอ่าค่างวดคันนี้นะครับผมสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการการออกรถการปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับผม นะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวถ้ายังไงสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก่อนจากการรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ